สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I love Japanese
I love Japanese วันนี้เราก็มากันเลยสามคนนะคะ <laughs> โนริโกะจังก็คุณนะคะ
ครับ
วันนี้เราจะมาเรียนคำว่าอะไรกันคะ
คำว่า
怪しい。
กับうさんくさい
นะคะที่แปลว่าน่าสงสัยเหมือนกันนะคะใช้ความหมายคล้ายๆกันนิดนึง เราจะมาดูกันว่าต่างกันยังไง ก่อนอื่นนะคะ ขอคำแรกก่อนคำว่าอายาชินะคะ ขอสำเนียงหน่อย
怪しい
ค่ะ
怪しいนะครับ
นะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งคำว่า
うさんくさい。
อืม
うさんくさい。
ค่ะอืมสองคำนี้ความหมายคล้ายกันงั้นเรามาดูประโยคตัวอย่างก่อนกันเลยดีกว่านะคะ
あの二人怪しいな。
あー、あの二人、言うことうさんくさいな。
อืมนะคะ ก็คือเมื่อกี้ที่บอกนะคะ ความหมายของอายาชิในกรณีนี้จะแปลว่าสองคนนั้นน่าสงสัยอาจจะเช่นกำลังแอบคบกันอยู่หรือแอบ
อืม
วางแผนอะไรอยู่ใช่ไหมแล้วก็เลยใช้คำว่าอายาชิส่วนที่โนริโกะจังพูดว่าอุซังไซก็คือเหมือนว่าสองคนนั้นเนี่ยอาจจะแบบสิ่งที่สองคนนั้นพูดเนี่ยอาจจะไม่น่าเชื่อถือแบบว่าเหมือนโกหกเนาะคือมันจะน่าสงสัยคนละแบบ อันนี้คือน่าสงสัยบอกว่ามีอะไรเก็บซ่อนไว้ข้างในเนาะทำอะไรผิดส่วนนี้คือน่าสงสัยแบบโกหกใช่ไหมคะขอประโยคตัวอย่างอีกอันนึงดีกว่า
ใช่
โดยอ่างั้นขออายาชิก่อน
この人怪しいな。
คนนี้น่าสงสัยเนาะคือประโยคนี้ได้ยินบ่อยในหนังพวกแนวสืบสวนนะคะตำรวจนักสืบโคนันอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นใครแบบทำตัวน่าสงสัยใช่ไหมเราจะอืมคนนี้น่าสงสัย
あの人犯人っぽいな。
อืมคนนี้เป็น
怪しいな。
คนร้ายแน่นอนเลยโคนันมาแล้วนะคะ
これ毎日食べたらじゅっキロ痩せるって聞いたけど、うさんくさいな。
<laughs> เขาบอกว่านี่นะคะ ถ้ากินอันนี้ทุกวันนะคะ จะลดความอ้วนได้สิบกิโลน่าสงสัยนะใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนเป็นเรื่องโกหก อันนี้คือน่าสงสัยเพราะว่าเหมือนน่าจะทำอะไรผิดแล้วปิดปกปิดไว้ แต่นี่คือเหมือนเป็นไปไม่ได้เนาะกินทุกวันแล้วลดสิบกิโลนะภายในเวลาไม่กี่วันใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าน่าสงสัยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ใช่
ช่วงนี้ทำอะไรน่าสงสัยไหมคะ
うーん。
มีไหมคะทำอะไรน่าสงสัย เป็นคนดี
大丈夫です。
<laughs> เป็นคนดีนะคะไม่มีอะไร
全部。はい。
ไม่ได้ทำอะไรน่าสงสัยนะคะ ค่ะก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะ ก็อย่าลืม subscribe ที่ช่องของเรา
I love Japanese.
I love Japanese.
นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ